สวัสดีครับพบกับผมครับคุณชายชาวไร่ครับ คลิปนี้ครับผมจะพาไปชมหนูเลี้ยงครับ นี่ครับ รุ่นแรกครับ เลี้ยง ตามไม่ได้เลี้ยงแบบให้หัวอาหารครับ เลี้ยงเอา ข้าวเอาอ้อย เอามันครับ มันสำปะหลังครับ ให้หนูกินครับ มือใหม่หัดเลี้ยง เจ้าของหนูไม่อยู่ครับ ดูมุมนี้อีกสองตัวครับ มาดูอีกคอกครับ คอก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องออกลูกด้วยครับนี่ครับเพิ่งออกออกลูกได้สี่ตัวครับ ประมาณสี่หรือห้าตัวครับ นี่ครับ ไม่รบกวนหนูหรอกครับ เพราะผมไม่ใช่เจ้าของหนูครับ เจ้าของหนูไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเจ้าตัวมาเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันครับ